ก็นั่งตุ๊กๆกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ เอ่อที่เขาไปใส่บาตรเนี่ยเขาจะไปใส่ไปใส่ที่นู่นเลยวิ่งไปหน้าวัดกรมชลเลย
อ๋อ
เหมือนกับเขา ขี้เกียจรอ
อืม
แต่บางทีหมอตามไปใส่ถ้าเกิดจะไปใส่ อ่า
มากลืมเต้นมันดู
อ่า ตอนนี้พี่เตือนเขาก็เล่น แต่เล่นในบ้าน เอาไปรำกันหน้าโรงเรียน
เดินก่อนเดินหลายรอบ
อ่าอ่าอ่า
เดินเสร็จแล้วก็มาลำ
แล้วตอนนี้คุณป้ายังเล่นอยู่ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> ขาดเพื่อนเหรอคะหรือ
วางอยู่ก็ รอถ้าไม่มีตะบองก็แสดงว่า วันนี้ไม่ออก
ไม่ออกอ่า
คุณแม่ก็บอกลำแล้วลำในบ้าน
ได้หา โอ พี ดี ให้คุณป้าไหมคะ
อ่าอยู่ข้างนอกค่ะท่าน
เดี๋ยวถามคุณป้านามสกุลอะไรนะคะ
ปักษาสุขค่ะ
ปักษาสุข
นะ
โอเค